ภาคนรก ภาคมั่ว ภาคยังไงก็ได้ เรื่องของกู แล้วก็ระวังหูแตกกันด้วย เวลาผ่านไปยังกับโกหกวันจันทร์อีกแล้ว กูไม่อยากมาโรงเรียนเลย เฮ้ย อะไรอะ เองจะดีไปไหน มาเรียนก่อน
Very easy to bully.
ยืนขึ้นแบบเท่ๆ เดินมาแบบเท่ๆ แล้วก็หมุนติ้วหมุนติ้ว นักเรียนนี่มันอ่านว่าคุยนะ
Graded.
เจ้าแลฟู
Tried their best to
โอ๊ย
better their
โอ๊ยมึงเป็นคุยอะไร เปล่าๆ กูไม่ได้โยน พูดจริง กูจะทำอะไรผมใครผมสั่นแล้ว เจดี้มึงติดสูมึงโดนก็แน่แน่นี่ได้เวลากระซวบโอ้โหโคตรใหญ่ไปละโอเคเออทูกูเฮ้ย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 ทูเมเฮ้ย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 ทูเมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทู มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนี่ยแซ่บหลายเด้อ
No time to question, so just behave.
เดินมาเท่ๆเงี้ยมองหน้าหาพ่อมึงเหรอมองคุยอะไร จะออกไปแตะขอบฟ้า หมุนติ้วทำไมกระดาษโดนน้ำแล้วมันไม่เป็นอะไรวะเฮ้ย
Across the hallways, finding notebooks.
นี่ฉันเป็นหนังสือหนังโป๊ว่ามันอ่านแล้วมันจะ
He'll take out his wooden
2 บวก 2 เท่ากับ 8นั่นนักเรียนมาไม่เท่ากับ 4 นะ เข้าใจไหม
All mistakes have consequences, so answer right with every question.
หมุนติ้ว ชอบกินโอรีโอฮาฟูมันอร่อยมากเลยฮาฟู
Every door that we open, following from behind, we can hear him. There is no place for playtime.
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยกูต้องเดินขึ้นบันไดทำไมไม่ฟังรีบมาวะ เฮ้ยเออมึงจะสูงแล้วมึงรู้ไหมคุย จะทำอะไรหนูได้เหรอ โผล่ออกมาอย่างพระเอก เหมือนลอยเวน หนีไป พูดเองเลยสัตว์กูไปละ
'Cause eventually
โอ้โหซอยจุ
เอ็งจะหนีไปไหน
โอ้ชิบหาย ประตูทางออก เกือบตายแล้วเชียว
ฟู
โอ้ยเหี้ย
ไม่รอแล้วฟู
แบบดิจิตอล
หนีไปแล้วฟูไปให้กูกินซะดีๆอยากซอยจั่วฟู ขอซอยจุแล้วฟูไอ้เหี้ยหลบได้เฉยเส้นยอสุดตัวแล้วฟูเดี๋ยวเลยเดี๋ยว
หลบแบบดิจิตอลเลยกูไปละโอ้โห วิ่งวิ่งซอยจุโอ้ยเหี้ย
เอาเมียผมเป็นไงบ้าง ไปเป็นซอยจุเรียบร้อย
ที่เราหลอกมันอะ
โอ้ เขาไม่รู้